อย่างที่ผมเคยบอกครับน่าเสียดายเหลือเกินนะครับรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนะครับ ตั้งอกตั้งใจในการปราบสแกมเมอร์นะครับปราบคอลเซ็นเตอร์นะครับปิดด่าน นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าถูกสื่อนะครับแล้วก็นักวิชาการต่างๆนะครับที่ จงเกลียดจงชังรัฐบาลเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยไม่ชอบชินวัตรนะฮะ ต่างใส่ร้ายป้ายสีหาว่าสงครามเกิดขึ้นเพราะสองตระกูลนะครับแย่งชิงอำนาจแย่งชิงพื้นที่นะครับเอ่อเรื่องของผลประโยชน์ทางเกาะกูด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โคตรไร้สาระเลยนะครับไปกล่าวหาว่ารัฐบาลขายชาติหัวใจขมงเขมรอะไรพวกเนี้ย ความจริงปรากฏแล้วนะครับ ความจริงปรากฏแล้วฮะ ว่า แก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เป็นสาเหตุหลักสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ มี การปะทะนะครับระหว่างไทยกัมพูชา นะฮะซึ่งเมื่อวานไอซ์รักชนกก็บอกว่ามันต้องเป็นวาระของชาติมันเป็นเรื่องของประเทศชาตินะครับทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับไอซ์รักนกรังสิมันต์โรมแม่งโจมตีตลอดนะครับพูด ใส่ร้ายหาว่า รัฐบาลแพทองธารนี่ เอ่อขัดผลประโยชน์กันนะครับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนนู่นนี่นั่นนะฮะเรื่องการลงทุนอะไรต่างๆถึงขั้นกับบอกว่าชินวัตรไปเปิดบัญชีธนาคารเอาทองคำไปฝากนู่นนี่นั่นจากสื่อปั่นข่าวต่างๆโอ้โหนะฮะ เนี่ยผมถึงบอกว่าบางทีประชาชนคนไทยต้องดูดีๆครับอย่าเอาแต่อคตินะครับผมถึงบอกว่าครับเมื่อวานนี้ไอซ์ก็บอกว่าไอซ์รัชนกนะตอนที่ ปะทะกันกับกันจอมพลังก็บอกมาเลยว่าเรื่องวาระของชาตินะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่จะปราบกัมพูชาได้ก็คือเรื่องการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์และใครที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นู่นนี่นั่นในประเทศไทยนักการเมืองต่างๆเนี่ยต้องจัดการให้ราบคาบให้เรียบร้อยถึงจะเอาอยู่ครับนะฮะเป็นไงครับพี่น้อง ความจริงก็คือความจริง นะครับผมไม่ได้เข้าข้างหรืออวย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่แรกแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง นะครับผมไม่เคยอวยนะฮะแต่บอกไว้ก่อนนะฮะว่าสิ่งที่ผมพูดแม่งคือความจริง นะครับที่ สองตระกูลนี้ทะเลาะกันไม่ใช่เพราะว่าเรื่องของดินแดนหรือผลประโยชน์ทางเกาะกูดครับมันเกิดจากพรรคเพื่อไทย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไปเตะชามข้าวหมาฮุนเซนครับ <laughs> จบครับ <laughs> เออแม่งตื่นตัวกันช้าชิบหายปั่นก็ปั่นเก่งกันจริงๆไอ้เหี้ยทุกวันนี้ไม่เห็นปั่นเลยไอ้สัตว์